เตรียมเปิดฉาก Pepsi Lao League หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก มีทั้งหมด สิบ ทีมลุยศึกใหญ่ ใครจะครองบัลลังก์แชมป์ ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ฟุตบอล pepsi lao league หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก กำลังจะเปิดฉากในเดือนสิงหาคมนี้ และตอนนี้ทุกทีมกำลังเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้น วันนี้เราจะพาคุณไปดูกันว่า ใครคือ สิบ ทีมที่พร้อมลุยศึกใหญ่ปีนี้ สนามไหนใช้แข่งขัน และแชมป์จะได้สิทธิ์อะไรบ้างในระดับเอเชีย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาว มีการจัดการประชุมใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ โดยมีนายคำไพ ประเสริฐ รองประธานสหพันธ์ เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยหัวหน้าคณะกรรมการจัดการแข่งขัน หัวหน้าแผนกสื่อมวลชน และตัวแทนจาก สิบ สโมสรที่เข้าร่วม จุดประสงค์หลักของการประชุมในครั้งนี้ก็คือ การชี้แจงระเบียบการแข่งขัน และเตรียมข้อมูลต่างๆ ให้สโมสรเข้าใจตรงกันก่อนเปิดฤดูกาล ปีนี้ pepsi lao league หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบ ทีมได้แก่ หนึ่ง เอสรา เอฟ ซี แชมป์เก่าผู้ถูกจับตามองว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ สอง Young Elephant เอฟ ซี หรือช้างน้อย ทีมเศรษฐีที่พร้อมเบียดชิงบัลลังก์คืนจาก เอสรา เอฟ ซี สาม บี ไอ ซี เอส Master เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ที่มีระบบพัฒนาเยาวชนที่น่าจับตา ซึ่งขึ้นมาสานต่อสโมสร Master เซเว่น สี่ หลวงพระบาง เอฟ ซี ตัวแทนจากเมืองมรดกโลก ห้า ลาวอาร์มี่ เอฟ ซี หรือทีมกองทัพ ทีมทหารที่ขึ้นชื่อเรื่องระเบียบวินัย แท็กติก และเกมรับเหนียวแน่น หก น้ำทายูไนเต็ด ตัวแทนจากภาคเหนือที่มาแรง เจ็ด Mazda ที บี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ที่พร้อมแจ้งเกิด ซึ่งเป็นการรวมทีมกับสโมสรเก่าอย่างเวียงจันทน์ เอฟ ซี แปด จำปาสักเอเวเนีย เอฟ ซี ตัวแทนแดนใต้ที่เปลี่ยนชื่อใหม่มาพร้อมแนวทางใหม่ เก้า สาละวันยูไนเต็ด ทีมน้องใหม่จากแดนใต้ที่มีพลังแฟนบอลหนุนหลัง และมีนักเตะเยาวชนฝีเท้าดีหลายคน สิบ สะหวันนะเขต เอฟ ซี อีกหนึ่งทีมน้องใหม่จากแขวงที่มีศักยภาพในการสร้างเซอร์ไพรส์ สนามแข่งขันทั้ง แปด แห่ง แม้จะมี สิบ ทีม แต่ฤดูกาลนี้จะใช้ทั้งหมด แปด สนามทั่วประเทศ โดยเน้นกระจายการแข่งขันให้เข้าถึงแฟนบอลทุกภูมิภาคได้แก่ สนามกีฬาแห่งชาติหลัก สิบหก ใช้ในเกมสำคัญ สนามกีฬากองทัพหลัก ห้า สนามกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว สนามกีฬาจังหวัดหรือแขวงจำปาสัก สนามกีฬาจังหวัดหรือแขวงหลวงพระบาง สนามกีฬาจังหวัดหรือแขวงหลวงน้ำทา สนามกีฬาจังหวัดหรือแขวงสาละวัน สนามกีฬาจังหวัดหรือแขวงสะหวันนะเขต ทุกนัดจะถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ลาว เอฟ เอฟ ที วี และเว็บไซต์ FIFA Plus เพิ่มช่องทางให้แฟนบอลได้ติดตามได้ทั่วโลก รูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมด สอง รอบเหย้าเยือน รวมทั้งหมด เก้าสิบ นัด ทีมที่คว้าแชมป์จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขัน เอ เอฟ ซี Challenge League สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องผ่านการรับรองใบอนุญาตสโมสรจาก เอ เอฟ ซี ก่อน ในกรณีที่แชมป์ไม่ผ่าน คุณสมบัติจะตกเป็นของทีมอันดับถัดไปตามความเหมาะสม โดยคำนึงถึงผลงานและระบบบริหารภายใน ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นไม่ได้เพียงเป็นการแข่งขันเพื่อแชมป์เท่านั้น แต่มันคือการพัฒนาวงการฟุตบอลลาวให้ก้าวไปอีกขั้น ใครจะเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุด ใครจะไปต่อในเวทีระดับเอเชีย ฝากติดตามทุกนัดได้ที่ แอล เอ เอฟ เอฟ ที วี และ FIFA Plus พร้อมร่วมเชียร์ทีมที่คุณรักให้ถึงฝั่งฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์วิเคราะห์ฟุตบอลลาวพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาลนี้